สาวแจ็คกี้แจ็คเคอลีนนะครับหรือว่าแจ็คกี้แม่น้องบองเนี่ยเขาโพสต์รูปลง ไอ จี ซึ่งสาวสวยท่านนี้นะครับเขาลงรูปใน ไอ จี ถึงสามรูปด้วยกันมาพร้อมการแต่งตัวที่เป็นเสื้อยืดเอวลอยกางเกงยีนแล้วก็ใส่หมวกในส่วนของแคปชั่นนะครับแน่นอนว่าแคปชั่นเนี่ยมีความกวนมากๆนั่นก็คืออย่าเรียกว่าคนโสดให้เรียกว่าอยู่โหมด unlovable ในส่วนของคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นนะครับก็แน่นอนว่ามีแฟนคลับรวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยมาคอมเมนต์กันด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทอย่างสาวน้ำตาลพิจักขณานะครับคอมเมนต์ไว้ว่าต้องมีสักวันต้องมีสักวันและยังมีนักร้องชื่อดังนะครับแพรวคณิตกุลมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสวยขนาดนี้ไม่นานก็หายโสดแล้วนอกจากนั้นนะครับก็จะมีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แซวสาวแจ็คกี้กันอีกมากมายเลยยังไงก็ตามนะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับบาย